ปากมดลูกแต่ว่าฝังแร่
อ
โอ้โ
ไปแล้ว
ืม
หมะเร็งปากมดลูกนี่มาเลย ปากมะเร็งปากมดลูกเกิดจากอะไร เกิดจากระบบฮอร์โมนที่ผิดปกติของผู้หญิง
อืมอืมอืม
แล้วของเราอะค่ะ มีสารจากสกัดจากน้ำนมถั่วเหลือง
จ้าทั้ง
ค่ะเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนเนี่ยต้องเข้าไปบำรุงร่างกายของผู้หญิงตลอดเวลา
ใช่
ใครที่มีลดลงจะเกิดอาการอะไรเหี่ยวแห้ง
แต่ผลิตภัณฑ์พวกนี้พี่เห็นว่ามีใน ในไอออนไลน์เยอะมากเลยนะ
ใช่เพราะว่าเรา
ใช่ใช่แต่ต้องดูว่าสารในสารสกัดมีอะไรบ้างค่ะ
ใน ใน TikTok นี่ ดังมาก
พี่พี่สวัสดี
อืมไม่ต้องดูละเยอะ
อ่ะ
อ่า
ประทับใจแล้วประทับใจแล้ว
ใช่
มีสารสกัดจากน้ำน้ำนมถั่วเหลือง
ใช่
อืม
เคยเห็นเคยเห็นผู้อ่าผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเขาบอกอ่ะกินนมเด้อกินนมถั่วเหลืองเด้อ
มีน้ำตาลพี่
มีฮอร์โมนเพศหญิง
อืม
มีฮอร์โมนเพศหญิง ใครกินบ่อยๆ เยอะๆ จะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งเนาะ
เวลาไปหาหมอช่วงพักฟื้นบอกกินหยังหัวจาพีซูดี้เพิ่นให้ไปซื้อน้ำเต้าหู้เพราะว่าต้องการให้กินอ่าไปไปกินนมถั่วเหลืองแต่เวลาน้ำ
ใช่ แมนค่ะไปต้มกินน้ำ ใช่
อืม
เต้าหู้ตลาดได้หยังแถมน้ำตาล
ถูก
น้ำตาล
จ้า
ต้อง
อืม
นั่นแหละแต่ของเราไม่มีน้ำตาล
ของเรา
จ้า
ไม่มีไขมันทราน ไม่มีน้ำตาลของเราใช้ซูคราโรสซูคราโรสเนี่ยพี่ซูดี้ปกติจะใช้กับผู้ป่วยโรคเบาหวาน
จ้า
ซึ่งแพงมาก ในโรงพยาบาลเขาใช้ค่ะ เขาจะไม่ให้ผู้ป่วยกินกินน้ำตาลนะใช่ไหมเขาจะจำกัดอาหาร
ใช่
แต่เขาเรียกว่าเขาก็ยังต้องการความหวานนะเพราะว่าน้ำตาลนะเป็นสิ่งที่ให้พลังงาน แต่ทีเนี้ยแต่ทีเนี้ยบางคนเอาไม่มีน้ำตาลเข้าในร่างก็ไม่มีกำลังเนี้ยไม่มีแรงเนี้ยแล้วก็ใช้นี่แหละซูคราโรสเนี่ยค่ะมีทั้งหมดเลย
ใช่ใช่จ้า
ไม่มีน้ำตาลถามว่า
กินอะไรหวานๆหน่อยรู้สึกชื่นใจนะ
ใช่ถูกต้องครูเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนชอบหวานมากนะ
ใช่ กิน อื ม
กินกาแฟตอนนั้นน่ะเอ่อกินกาแฟไม่ได้ มากินกาแฟของเราเนี่ยแหละได้ ตอนนั้นน่ะชอบโกโก้ แล้วโกโก้ต้องใส่สองช้อนเลยเด้อใส่ไอ้นมอะไรนะนมข้น
อืมอืม
เยอะๆด้วยเนี่ยบวกเงินให้เขาอีกต่างหากบวกเงินเพิ่มเด้อห้าบาทจ้า
เออ
ใช่ถูกต้องแล้ว
เออเพราะว่าต้องการกินเพิ่มความหวานเพิ่มความมัน
ไอ้อันนี้กล่องหนึ่งมีกี่สิบเหมือนกัน
สิบสองจ้า
สิบสองค่ะ
สิบซองค่ะ
ตกตกเท่าไหร่
เข้ากันกับไฟเบอร์